เอาละครับ เมื่อคืนตอนตี 2นะครับ EA มีไลฟ์สดนะครับ spoil ข้อมูลกิจบัลลังก์ดอร์ ผมก็จะมาสรุปให้นะครับว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆบ้างนะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ เนื้อหานี้ แล้วก็เช่นเคยครับ มีแจกโค้ดฟรีด้วยนะครับ มารอดูกันได้เลย ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ สรุปข้อมูลสำคัญนะครับจากไลฟ์สดของ EA ว่ามีข่าวดีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ มาเริ่มกันที่การแจกโค้ดฟรีก่อนเลยครับ ก็คือโค้ดนี้ครับ CADEAUDOR นะครับ ไปพิมพ์กันได้เลย วิธีใส่โค้ดคร่าวๆนะครับ ก็พิมพ์คำว่าใส่โค้ด FC Mobile ใน Google ได้เลยครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ของมันนะครับ แล้วก็มาใส่โค้ดตรงนี้ครับ ต้องล็อกอิน ID ของเราก่อนนะครับ ถ้าใส่โค้ดถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราไปรับรางวัลในเกมได้เลย เนี่ยครับจะเป็นแพ็คนี้นะครับ อันนี้คือรางวัลที่ผมได้ครับ ก็จะเป็นแต้มเพิ่ม rank 100นะครับ เทียบได้กับมัสเค1ตัว แล้วก็เป็นนักเตะนะครับ OVR น่าจะ 100 ขึ้นไปนะครับ ของผมได้ขายได้ 15 ล้านเอง เพื่อนๆได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับ แชร์กันหน่อยนะ อันนี้ผมไปได้รูปมาจากในกลุ่ม Facebook เนาะ เห็นเขาบอกว่าเขาได้ชาบุมกุลนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับ ตัวผมได้แค่เบิร์กแคมเอง ประเด็นต่อไปนะครับ ก็จะมาบอกว่าไอ้แพ็คสีทองทองเหลืองๆเนี่ยครับมันคืออะไรนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมนะครับไอ้แพ็คสีทองเหลืองๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงร้านค้านะครับ ครับ เข้าร้านค้านะครับ แล้วก็กดที่แพ็คอะไรก็ได้ครับ มันก็จะอยู่มุมขวาบนอันนี้ครับ พอกดดูปุ๊บมันจะขึ้นคำอธิบายว่ามันคือเลขแพ็คบัลลังดอร์นะครับ เขียนอธิบายว่าจำนวนหน่วยเงินนี้เท่ากับจำนวนแพ็คปกติบัลลังดอร์ซึ่งนับจำนวนแต่ละครั้งหมายถึงการซื้อ 1 ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อแพ็คบัลลังดอร์นะครับ1ครั้ง จะนับแต้ม 1 แต้ม แล้วเมื่อคืนนะครับ EA ก็อธิบายแล้วครับผม ว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่เราเปิดแพ็คมันจะเพิ่ม 1 แต้ม แต่ก็จะมีโอกาส 2%นะครับ ที่เราจะได้นักเตะผู้ชนะบัลลังดอร์นะครับ เป็น OVR 112 ถึง 113 เลยครับ เป็น 6 ตัวด้านบนเนี่ยนะครับ มียูเซ ยาชิน ซีดาน จอร์จเบส โรเบโต คาร์ลอส แล้วก็ดาวาซูเคอร์นะครับ โอกาส 2%นะครับ แล้วก็การันตีทุกๆ 100 แพ็คนะครับ เราจะได้แพ็คนี้ก็คือ 6 ตัวนี้ 1 ใน 6 ตัวนี้นะครับ เป็นข่าวดีมากๆครับสำหรับคนที่เปิดแพ็คบ่อยๆนะครับ หรือว่าสายเติมนะ หรือถ้าใครเป็นสายฟรีก็เก็บเพชรไว้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีแพ็คบัลลังดอร์ที่ใช้เพชรให้เปิดเหมือนกันนะครับ ก็ประเด็นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ EA เปิดมาเมื่อคืนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หน้าต่างนะครับของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มี info มีหลักนะครับ มี reward ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจ ครบรอบ 2 ปีนะครับว่า วันพรุ่งนี้นะวันที่ 2 ตุลามันก็จะมีให้เดินลูกเต๋าอีกแล้วครับ ลูกเต๋าก็จะเป็น 1-3 นะครับ เดินแล้วก็จะได้รางวัลต่างๆ มากมาย แล้วก็ EA ก็มากดตรงแกลเลอรี่ให้ดูครับว่าแต่ละตัวใน week 2นะครับ ที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นใครบ้างนะครับ ก็เปิดเผยว่าใช้จิ๊กซอว์เท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดภาพช้าๆให้นะครับเผื่อใครจะแคปหน้าจอไปดูนะครับ อันนี้เป็นตัว OVR ต่ำๆก่อนนะครับ โซคราเตสใช้ 1,000 นะครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นมิลินโควิดเซวิกนะครับโก GK 111นี่นะครับ ใช้แค่ 300 นะ แล้วก็ตัว OVR 113 นะครับ ก็จะตามนี้เลย เนี่ยนะครับ ตัวที่น่าสนใจแน่นอนครับวานบาเทนใช้แค่ 1,250 เองครับผม โอ้โห ข่าวดีมากมายครับ ตัวนี้ผมเฝ้ารอเลยครับ แต้มนี้ 100%แล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะ เตรียมจิ๊กซอว์กันไว้ให้พร้อมเลยครับผม ตูรามก็ใช้แค่ 1,250 เช่นเดียวกันนะครับ เอโต้ใช้ถึง 1,500 เลย มาราโดน่าก็ 1,500 นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับกับ week 2นี้ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับ week 3 week 4ยังมีนะครับ เพื่อนๆจะใจแข็งกันไหวไหมนะครับ โรนัลโด R9 จะมาหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆผมว่าน่าจะมีโกนะครับ มีกูตัว มีดอนนารุม่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้สายข่าวบอกว่าจะมานะครับ ส่วน R9 อันนี้สายข่าวไม่ได้บอกว่าจะมานะครับ แต่อาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสายข่าวผมบอกว่าเป็นตัวอะไรบ้างก็อาจจะไปย้อนดูคลิปเก่านะครับ ที่เป็น spoil 4 สัปดาห์นะครับ4 week ของกิจครบรอบนะครับ ก็เนื้อหาต่างๆในไลฟ์จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆหลุดมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้เนาะจากที่ผมเคย spoil ล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะมีเปิดภาพให้ดูครับว่าค่าพลังเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็หลุดมาแล้วใน render นะครับ อันนี้ดาวาซูเคอร์นะ ผมได้จัด tier ไว้ให้แล้วนะครับ ตัวพวกนี้นะ ไปย้อนดูกันได้ครับ ซูเคอร์ตัวนี้วิ่งช้าไปหน่อยนะผมว่า ตัวต่อไปครับจอห์นเบสนะครับ เดี๋ยวซูมให้เล็กน้อยนะครับผม ลองพิจารณากันดูนะครับ อุ้ยกาก้านะครับ ตัวนี้จะมา week 2นะครับ แต่ว่าใช้แต้มจิ๊กซอว์เท่าไหร่อันนี้ EA ยังไม่ได้บอกนะครับบัลลังดอร์ยังไม่ได้บอก เอาแล้วครับ อีกตัวที่น่าสนใจบ๊อบบี้ชาตันนะครับ น่าเล่นมากๆครับ ตัวต่อไปนะครับเบคเคนบาวเออร์ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับเนี่ย ตัวนี้เตี้ยไปหน่อยนะ แต่ก็วิ่งเร็วมากครับ121เลย เลฟยาชินนะครับ189นะครับ ถ้าเปิดได้ก็น่าใช้อยู่นะตัวนี้ และแน่นอนครับซีดานไส้ในเลยครับอันนี้ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเชฟเชงโก้นะอังเดเชฟเชงโก้ เสียดายครับพลังงานแค่ 4 ดาว แหม EA เน็ตเวทนะครับมา LM นะครับผม ตัวนี้ก็โหดครับผม โดยเฉพาะใน Manager นะ บาโจก็มาครับ และแน่นอนครับยูเซบิโอครับ โอ้โห 141 เลยครับ ฝีเท้า การยิง 140 อ๋อแล้วก็ บาโจนะครับกับเนเวตนะครับ ก็ตรงตามที่ผม spoil ก่อนหน้านี้นะ ว่าจะมาเป็นนักเตะให้แลกเปลี่ยนนะครับ ให้หาอะไรมาแลกกันนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ แลกเปลี่ยนนักเตะ 113 กับ 112 เลย แต่ EA ยังไม่ได้บอกว่าอะไรคืออะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เปรียบเทียบค่าพลังยูเซกับบอลปาเทนนะ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ ผมเอาทั้งคู่นั่นแหละครับ 2 ตัวนี้นะ ถ้าเอาได้นะครับ คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ รู้เร็วก่อนใครครับผม กับช่อง My Game สวัสดีครับ